สวัสดีครับ ผมสอนาคำครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดลิงนะครับ ชุดลิงตัวนี้ คือผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบห้า นะครับ ชุดนี้ไซส์ M ครับ ผมว่ามันเล็กเกินไปสำหรับส่วนสูงเท่านี้นะครับ มาดูนะครับ ก็คือจะมีกระดุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระดุม ห้า เม็ดนะครับ ทีนี้ก็นี่ครับ เวลาก้มลงเราจะสมมติว่าจะเชือกรองเท้าหรืออะไรทุกอย่างครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ก็ตรงแขนก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงเท่านี้ผมว่าน่าจะไซส์ L นะครับ แล้วทีนี้หมวกนะครับ หมวกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลิงนะครับ ข้างหลังก็จะมีหางครับ มีหางแล้วก็มีซิปไว้นั่งนั่งขี้นะครับ
Do you have the skills needed
เวลาเราปวดปวดขี้ปวดอึ
More people than ever
แล้วก็รูดซิปออก
are learning data
คือตอนนี้ผมใส่แต่กางเกงในนะครับ ผมจะไม่
Isn't it time you did too?
รูดให้ดู ถ้าผมใส่กางเกงขาสั้นผมจะรูดให้ดู
With data.
นี่นะครับ
Start learning for free today.
ประมาณนี้นะครับ แล้วถุงนะครับ ถุงถุงมีสองอันครับ ผมว่าถุงมันตื้นนะครับ มันลึกไม่พอเวลา มันทำให้โทรศัพท์หล่นนะครับ แค่นี้นะครับ รีวิว ผมว่าแนะนำให้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เคยใส่ไซส์ M แล้วคิดว่าตัวเองไซส์ M นะครับ ขอบคุณครับ